สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับยุจีวันนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ยุจีจะมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เป็นเพลงของคุณต่ายอรทัยชื่อเพลง อีสานลำเพลินนะคะ ขอเชิญรับฟังได้เลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแลแล หอมดอกแค่ยามค่ำค่ำเอ้ย ละฟ้าอำทำตะเวนตกคำคอย น้องลอยเล่น แม่นวางเวิน แม่นวางเวินโอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ละนา ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดง ค่ำร้อนร้อน เสียงแคนผู้ใดเว้าอ่อนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอิ้น ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเตอเตือนละวังอเวอละแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยล่อง ล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่เวินเวิน ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ่มเตินตุ่ม เตอเตินละวังเวินเตอเตินตุ่มเตอเตินละวังเวินเตอเตินตีบาดยาวๆตีขาผู้ยืนยืนผู้ตีเอิ่นใส่แฟนคิว แล่นแค้นกันบ่แม่นแฟนไผคิว แล่นแค้นกันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีผู้สอนนอนเคียงเราไปคนหรือบ่คิดอยากได้โอ้ยใจเจ้าบ่ห่วงนางพัว ดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามคำพัว ดอกตาอ่างผู้สร้างงามคำมวยผมดกผู้กกผมดำสิโอลำมาลงฟ้อนลงฟ้อนมาลงฟ้อนมาลงฟ้อนมาลงฟ้อน รำรำก่อน งามงอนมาฟ้อนกันก่อน รำร มก่อน งามงอนมาฟ้อนก่อนนะ ลีลาเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน ขอบคุณค่ะ ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ ของยุกีนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ยุกีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ.